ปกหน่อยสิไหลบัว หน้าตาน่ากินอ่ะ หน้าตาน่ากินอ่ะ ตำไหลบัวครับ ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ นี่ออกจากที่พักมา เขาแนะนำให้มาที่นี่ใช่ไหมร้านอาหารริมแม่น้ำท่าจีนเหมือนกันชื่อร้านอะไรนะคุณ
บังเอิญอีสาน
บังเอิญอีสาน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ริมแม่น้ำท่าจีนโตสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ไป เราไปดู ร้านบังเอิญอีสานริมแม่น้ำท่าจีนกันครับ ไปเข้าไปดู บรรยากาศกันนะ บังเอิญอีสานก็คงจะเป็นอาหารอีสานนี่เขา เอาต้นเฟิร์นมาอยู่ตรงนี้สวยงามมากเลยของจริงไหมคุณเนี่ย ของจริงเนาะ
จะถ่ายรูป
ครับ นี่ครับร้านบังเอิญ มา
อุณหภูมิปกติ
นี่ครับ มา บรรยากาศครึ้มๆหน่อยนะไปตรงนู้นดีกว่า สว่างสว่างโล่งๆโปร่งๆนี่ แต่หวังว่าฝนคงจะไม่ตกหรอก นี่ไง นี่ไหมอันนี้ไหม เราเอาโต๊ะขนาดนี้แต่ก็อยู่ริม แม่น้ำ
นี่นั่งนี้
ครับ
บรรยากาศดี
ต้อยคำ
เอา
มากเลย
มาอยู่ริมแม่น้ำแล้วมันตึงตังตึงตังมาจากไหนเสียง
ต้อยคำ
ไม่ใช่เมืองกาญนะที่จะมีแพเทคหรือเปล่า นี่ครับ ได้ที่นั่งเรียบร้อยโอ้ยต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรมีลูกอะไรด้วย ออกลูก ต้นอะไรครับที่
มะเดื่อครับ
มะเดื่อ เพิ่งเคยเห็น มาเดี๋ยวเราดูเมนูกันครับ
วันนี้มีกุ้งทอดเกลือจ้ะตำไหลบัวกุ้งลวกปลาช่อนลุยสวนปลาคังผัดผัก เอาตำไหลบัวอันดับแรกเลยอยากกินตั้งนาน
คุณแน่ใจนะ
ตำไหลบัว
เดี๋ยวคุณก็กินไม่ได้อีกเผ็ดอีก
ได้เอาคือรสจัดแต่ไม่เผ็ด เอาเผ็ดพอ
สั่งกันให้ดีๆนะเห็นไปไหนสั่งต้มตำร้านไหนกินไม่ได้สักร้าน
รสจัดแต่ไม่เผ็ด ไม่ใช่ไม่เผ็ดไม่ต้มไอ้ตำ
มานั่งบรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำ ท่าจีนฮะร้านบังเอิญอีสานอาหารอีสาน ส้มตำอะไรต่างๆนะครับ เรามานั่งกินกันใต้ต้นมะเดื่อนะ กิ่งมะเดื่อนี่ ถ้าลูกมะเดื่อร่วงก็ลงหัวคุณกับโดโด้เลยนะเนี่ย
มันยังไม่สุก มันยังไม่
ลมพัด
ลมพัดเย็นสบาย
กิ่งหัก
มันยังไม่สุกถ้าสุกแล้วมันก็จะร่วงมันยังไม่สุก
เมนูแรกของเรามาแล้วครับโดนี่โดกินได้ ยำขาหมู
โทรหาครับ
ยำขาหมู อ่ะพี่โดยกถ่าย ทำปกหน่อยยกกับแม่ ถ่าย ทำคลิปหน่อยมองกล้องหน่อย โดหลบแดด โดครับ ชิมสิชิมสิ ชิมสิ ไม่ชิมไม่ชิมพ่อชิมนะมันเป็นขาหมูแบบ ไม่ใช่ขาหมูแบบนั้นนะเป็นขาหมูแบบ ไส้กรอกเยอรมันอะ ขาหมูยัดไส้ขาหมูฝรั่งอะยัดไส้อะเนี่ย ชิมครับ ขาหมูเย็นอ่ะ เนาะ เปรี้ยวๆจี๊ดจ๊าด
แล้ว
กินขาหมูแล้วกินผักด้วย คุณตั๊กบอกรสชาติดิ อร่อยไหม
เข้มข้น สามรส
สามรสเนาะเป็นยำอ่ะนะยำ
โอเค
กินกับน้ำมะตูมนะบรรยากาศแบบนี้ น้ำเก๊กฮวยด้วยนะ โอ้ตรงนู้นเมฆมาแล้วหลังภูเขา
อร่อยมาก
อันนี้อะไรคุณ
แกงคั่วหอยขม
ทีแรกนึกว่ามาเป็นเปลือกบอกขี้เกียจจุ๊บไหนคุณลอง ดูสิ เป็นยังไงเขาใส่อะไรมามั่งในนั้นมีอะไรมั่ง
ใส่น่าจะเป็น ใบชะพู
อ๋อหอมหอม
ใบชะอม
เนาะ หอยมาเป็นตัวแบบนี้เนาะสบายสบาย รสชาติเป็นไง
รสชาติก็จะเป็นแบบ อะไร เผ็ดหน่อยๆรสชาติกลางๆหอมใบชะพูแล้วก็ หอม ใบชะอม หน่อไม้ก็ บ้าน
ๆมากินกับข้าวใช่ไหมมากินกับข้าว กับข้าวเร็วมากครับ นี่อันนี้คือ
หมูทอดงาครับ
อ๋อหมูทอดงาอ่ะอันนี้พี่โดโด้น่าจะชอบ
อ่ะพี่โด
จิ้มอันนี้ อ่ะขยับ ขยับขยับขยับเอาไปไว้หน้าโดโด้
อ่ะพี่โดอ่ะ
เอากินเลยครับ อ่ะนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออพอแล้ว
<laughs> ไม่ต้องไปเซาซีเขาหรอกเขาชอบอันไหนเขากินอันนั้น
อ่า
นี่โยนขาหมูนะโยนเข้าจานแม่เลย
แม่
อ่ะ มาดูใกล้ๆหน่อยฮะเดี๋ยวผมจะลองชิม ชิมอันนี้หมูทอดงาก็คือหมูคลุกงา เนาะหมูคลุกงาแล้วก็อันนี้ นี่ครับ หอมงา กรอบ
นะกินเลยลูกหอมกินไป
หอม
แม่
บรรยากาศดีๆเนาะ แดดร่มลมตก
แม่ขอกินอันเนี้ย
คุณตั๊กกินเลย
แม่ชอบอาหารแบบโบราณ มันแซ่บ ถึงใจ
โดกินช้าๆเดี๋ยวติดคอ เคี้ยวให้หมดคำก่อนแล้วค่อย ตักใหม่เนาะ
อืม สั่งแล้วไม่ผิดหวัง
แม่น้ำช่วงนี้เขาสงบเงียบดีเนาะ เหมือนเราไปเมืองกาญตึมตั้มตึมตั้มแพเทค โอ้ช้าๆไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ อ่ะครูตั๊ก
อืม
ลืมดูครูตั๊กกินหอยขม
อร่อย หอม
กับข้าวเราหมดยังเนี่ยมีไก่อีกอย่างเนาะไก่ทอดเราโดกินได้
อืมไก่ ตำไหลบัวอีกนะ
อ๋อเหรอ
อืมเอาเลือกกินไหม
มากินอะไรได้กินเอาโดโด้ กำลังฝึกครับบอกครูตั๊กมากับครูตั๊กครูตั๊กก็โดกินโดกินขยันขยอ แต่อยู่กับผมผมบอกแปลกใจอยู่กับผมอะเพื่อนๆดูคลิปอยู่กับผมอะ โดจ้วงเอาจ้วงเอา มาแล้วโอ้กับข้าวจานใหญ่
อืม
นี่คือไหลบัว
ครับไหลบัวลวก
ไหลบัว หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะครูตั๊กยกทำหน้าปกหน่อยสิไหลบัว หน้าตาน่ากินอ่ะ
น่ากิน
หน้าตาน่ากินอ่ะ ตำไหลบัวครับ หน้าตาน่ากินมากอ่ะวางใกล้ๆครูตั๊กอ่ะ โอ้ผักนี่คุณ ดูดิผักน่าทานมากเย็นๆกรอบๆเลย
มันเป็นอย่างนี้
ใช่ อ่ะวาง เดี๋ยวขอน้ำจิ้มเข้ามาอีกนะ
อืม อืม
ครับ
ไหลบัวเนี่ย
อร่อยไหมโดโด อยู่กับผมเนี่ยโดโดจ้วงเอาจ้วงเอาเลย <laughs> เพราะผมไม่เรียกไงโดกลัวหมด แต่พอเรียกแล้วเล่นตัวฮะ ผมจะลองชิมกับข้าวหน่อยนะขอข้าวช้อนหนึ่ง คือเมนูนี้มันต้องกินกับข้าวเนี่ย เมนูเนี้ย มีหอยมีอะไรติดมาด้วย ชะอมด้วยป่ะคุณใบชะพูชะอม นี่ครับ นี่ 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 นี่เลย อร่อยนะเนี้ย อร่อยอร่อย รสชาติดีอ่ะ ไปบางเจ้าแบบเขาทำมันเกินไปนะน้ำมันลอยหน้า ผมชอบแบบเนี้ย มันก็จะเรียกว่าสูตรสุพรรณได้ไหม อันนี้หน่อไม้ใช่ไหมคุณ
ไม้สด
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เมื่อกี้เห็นในตลาดอ่ะ ครูตั๊กจะซื้อบอกไม่เอา ครูตั๊กบอกจะซื้อกลับไปทำที่กรุงเทพ พรุ่งนี้ บอกเดี๋ยวเหม็นรถ ครับ ชิม เข้ามาร้อนๆ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ชอบหมูทอดงามาก อร่อยครับ ไหนไหลบัว ชิมสิ ไหลบัวคือรากของบัวนะฮะไม่ใช่สายมันนะ คือราก อยู่ใต้ดิน เขาใส่อะไรมั่งล่ะ ใส่ มะเขือเปราะด้วยนะ มะเขือเทศ กรอบ แขกเริ่มมาแล้วโต๊ะอื่น ดูดิครูตั๊กจะทานได้ไหมแต่ผมชิมแล้วไม่ค่อยเผ็ด
มันไม่
ก็เราสั่งไปไม่เผ็ด
มัน
ไม่ค่อยเผ็ดดีแล้ว ครูตั๊กกินเลย
มันหมก แป้ง
มีประโยชน์
ที่เขาจะบอกมันโคก กินมัน
ใช้ได้รสชาติ ไม่เผ็ดเกิน
มัน
ครับ
โอเคชอบ
โลกินกุ้ง แสงกำลังดีเลยครับพระอาทิตย์
โอ้
ตกลงไปฝั่งตรงข้าม
ป้า
แสงอาทิตย์ส่องไปฝั่งตรงข้ามฝั่งเราล่ม
บิน เบอร์ ครับ
ติดใจแกงเนี่ย เมื่อกี้ ประท้วงครูตั๊กว่า ขี้เกียจ นึกว่าเป็นหอยแบบต้องเอามาจุ๊บเองนะ คราวนี้มา นี่ครับ ตักมาเลย แล้วเขาร้อนๆด้วยนะ
เย็น
จับถ้วยนี่ยังร้อนอยู่เลย มาราดครับอ๋อใบชะพู น้ำราดโชกๆหน่อย มาแล้วมาทันเวลาพอดีน้ำปลาพริก มาด้วยอันนี้ นี่ครับน้ำปลาพริกมา ขอช้อน นี่เอาลูกโดดโปะหน่อย นี่ครับเพื่อน น่ากินไหมครูตั๊ก
น่ากิน
ขอช้อนหอยหน่อยนะ หอยนอนก้นหมดเลยอ่ะ กินหอยให้เต็มปากเต็มคำเลย ตัวเล็กตัวน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรครับอย่างเงี้ยอร่อยดี นัวนัว แกงเขากะทินัวนัวฮะ ไม่แตกเป็นมัน อย่างนั้นกินไม่อร่อยมันเลี่ยนเนาะ
อาทิตย์ อาทิตย์
อันนี้แกงแบบบ้านๆน่ะ มันเลยแซ่บ
แกงแบบ
ชาวบ้านเขาทำ
ท้องถิ่นเลย เคยกินบางเจ้าในกรุงเทพก็ไม่ใช่รสนี้ฮะ แก้หมูทอดงาทอดงาหน่อยนะ
อย่า บิน บินบินไป
แก้หมูทอดงา ไม่มีกรอบๆหน่อย
ตักทาง
หมูหล่น
ไฟ
ว่าจะไม่กินข้าวเจอนี้เข้าไปกินไปคำนึงนึกถึงข้าวเลย
กรอบบาง
อร่อย
กรอบ
โดอิ่มยัง
แล้ว
แล้วไป กลับบ้านได้ คิดตังค์แล้วมื้อนี้เท่าไหร่คุณ
700 บาท
700 บาทเดินตรงไปนี่เลย เดินตรงไปเลย อิ่มอร่อยกันครับ ร้านอะไรนะคุณเนี่ย
ร้านบังเอิญอีสาน
บังเอิญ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 อีสานครับ
บังเอิญอีสาน
ก็บรรยากาศเย็นสบาย
แม่น้ำท่าจีน
ใช่ครับแม่น้ำท่าจีน ก็ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
แล้วกดไลค์ไหม
กดไลค์กดแชร์
ไม่
โดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
ครับแดดร่มลมตกเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันครับ ก็เพื่อนๆครับเรากลับถึงที่พักกันเรียบร้อยเมื่อกี้ ที่ร้านอาหารเขาก็ เปิดเพลงนะฮะคุยอะไรไม่ถนัด ตรงนั้นอยู่ร้านอะไรนะ
บังเอิญ
บังเอิญอีสานอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ก็อยู่ที่ อำเภอ
เดิมบางนางบวช
ท่า เดิมบางท่าช้างนี่แหละครับ
แดง
แล้วก็บรรยากาศดี อาหารรสชาติก็
ใช้ได้
ใช้ได้ นะครับราคาไม่แพงเมื่อกี้เท่าไหร่700เนาะ
700
700 บาท เราก็กลับมาถึงที่พักครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับไปดูอาหารเช้าของที่นี่ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปตรงไหนกันต่อยังไงเพื่อนๆติดตามนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ โตครับสวัสดีครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับบอล
โตสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครูตั๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่องโดโด้พาเที่ยว พากินพาเที่ยวลุยครัวพาทัวร์กินเที่ยวครับ ช่องเราเบอร์อะไรเบอร์5เนาะ เจอกันคลิปต่อไปครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ท่าช้างวินเทจ พรุ่งนี้เจอกันครับ